ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ก้าวไกลเตรียมสถานที่รับมวลชนวันชี้ชะตายุบพรรคพรุ่งนี้ ขึ้นป้ายใหญ่ ก้าวไกลไปต่อ วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พรรคก้าวไกลมีการนัดประชุมสสพรรคก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลในวันพรุ่งนี้ โดยมีสสทยอยเดินทางมาร่วมประชุม ขณะที่นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเดินทางมาถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส โบกมือทักทายสื่อมวลชน ก่อนที่จะขึ้นไปเป็นประธานการประชุมสสในวันนี้ ส่วนเจ้าหน้าที่พรรคก็เริ่มเข้ามาจัดเตรียมสถานที่ พร้อมรับมวลชนที่จะเดินทางมาฟังคำวินิจฉัยยุบพรรคในวันพรุ่งนี้ พร้อมติดป้ายที่มีข้อความ ก้าวไกลไปต่อขนาดใหญ่บริเวณหน้าที่ทำการพรรค อย่างไรก็ตามตอนนี้ได้รับรายงานว่ามีสื่อมวลชนลงทะเบียนมาทำข่าวที่พรรคก้าวไกลประมาณ สามร้อย คน และพรรคก็ได้แจ้งสสห้ามนำรถยนต์มาจอดให้วนส่งเท่านั้น เนื่องจากต้องใช้พื้นที่รับมวลชน ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ